ขีปนาวุธ x-51a waverider เป็นหนึ่งในโครงการวิจัยด้านอาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ถูกจับตามองมากที่สุดในศตวรรษนี้ โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการทดลองความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการทดสอบเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบ scramjet ซึ่งอาจเปลี่ยนโฉมหน้าของยุทธศาสตร์การโจมตีทางทหารทั่วโลกในคลิปนี้เราจะพาท่านไปทำความเข้าใจที่มาการออกแบบเทคโนโลยีเบื้องหลังผลการทดสอบและความหมายเชิงยุทธศาสตร์ของ x-51a อย่างละเอียดโดยไม่ต้องมีคำพูดของพิธีกร เนื้อหาเรียบเรียงเพื่อให้ฟังและใช้งานได้ทันทีสำหรับช่อง Defense Post ประวัติและพื้นฐานโครงการ โครงการ X-51A เกิดจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิจัยทางอากาศและกองทัพของสหรัฐมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพิสูจน์ความเป็นไปได้ของเครื่องยนต์ scramjet ในการบินด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิก Mach 5 ขึ้นไป ต่างจากขีปนาวุธพิสัยไกลทั่วไปที่ใช้แรงขับจากเชื้อเพลิงแบบจรวดเป็นหลัก X-51A ถูกออกแบบให้ใช้การเผาไหม้ในอากาศด้วยแรงลมความเร็วสูงทำให้ไม่ต้องพกเชื้อเพลิงมากเท่าจรวดและมีศักยภาพด้านช่วงการปฏิบัติการที่ยาวกว่าเมื่อเทียบกับขีปนาวุธแบบเดิมๆโครงการผ่านการทดสอบหลายครั้งเพื่อปรับแต่งทั้งตัวเครื่องระบบคอวบคุมและการทำงานของหัวฉีดเชื้อเพลิงภายใต้สภาพการบินที่รุนแรง เกียร์การออกแบบและหลักการขับเคลื่อน scramjet หัวใจสำคัญของ X-51A คือเครื่องยนต์ scramjet Supersonic Combustion Ramjet ซึ่งต่างกับ Ramjet แบบดั้งเดิมตรงที่สามารถเผาไหม้เชื้อเพลิงได้ในกระแสอากาศที่ไหลด้วยความเร็วเหนือเสียงภายใต้แนวคิดนี้ขณะเครื่องบินหรือวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอากาศที่ไหลเข้าท่อจะถูกบีบอัดก่อนเข้าสู่ห้องเผาไหม้และจะเกิดการเผาไหม้โดยไม่ต้องชะลอความเร็วอากาศลงสู่ระดับซับโซนิกกระบวนการนี้ต้องการการออกแบบช่องทางอากาศการจ่ายเชื้อเพลิงและวัสดุที่ทนความร้อนได้สูงซึ่งเป็นความท้าทายด้านวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่เนื่องจากอุณหภูมิและแรงเฉือนที่เกิดขึ้นในระดับที่เครื่องบินทั่วไปไม่เคยเผชิญ จรวดสมรรถนะและความสามารถเชิงเทคนิค X-51A ถูกออกแบบให้บรรลุความเร็วในระดับไฮเปอร์โซนิกมากกว่า Mach 5 ตัวเลขความเร็วนี้หมายถึงการเดินทางด้วยอัตราเร็วหลายพันกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่งผลให้ระยะเวลาในการโจมตีเป้าหมายลดลงอย่างมากและโอกาสที่คู่ต่อสู้จะสกัดกั้นลดน้อยลง ระบบนำวิถีของ X-51A รวมถึงเซ็นเซอร์และอุปกรณ์ควบคุมการบินถูกออกแบบมาเพื่อทนต่อสภาพการบินที่รุนแรงและเพื่อรักษาเสถียรภาพแม้ในระดับความเร็วสูง นอกจากนี้วัสดุที่ใช้ส่วนหัวและผิวลำยังเป็นวัสดุทนความร้อนขั้นสูงที่ช่วยลดการเสื่อมสภาพขณะบินด้วยความเร็วสูงสุด ไมโครสโคปการทดสอบจริงและบทเรียนจากภาคสนาม การทดสอบ X-51A ดำเนินการหลายครั้งเพื่อพิสูจน์ทั้งเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือของระบบในการทดลองแต่ละครั้งจะมีการปล่อยตัวจากฐานหรือติดตั้งไว้กับยานแม่ก่อนที่จะจุดเครื่องยนต์ scramjet ในระดับความเร็วที่เหมาะสมบางการทดสอบประสบความสำเร็จในการรักษาความเร็วเหนือเสียงได้นานพอที่จะยืนยันสมรรถนะของระบบในขณะที่การทดสอบอื่นๆเผชิญปัญหา เกี่ยวกับการจุดเชื้อเพลิงการสั่นสะเทือนหรือความล้มเหลวของส่วนประกอบบางชิ้นแต่ข้อมูลที่ได้จากการทดสอบเหล่านี้มีคุณค่าอย่างยิ่งช่วยให้วิศวกรปรับปรุงการออกแบบวัสดุและชุดวบคุมการบินการเรียนรู้จากความล้มเหลวเหล่านี้เป็นหัวใจของการพัฒนาเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียง ลูกโลกที่มีเส้นเมริเดียนในทางยุทธศาสตร์และความปลอดภัยระหว่างประเทศ ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอย่าง X-51A มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์ชัดเจนเนื่อ